กดแล้วยัง
จบแล้วเบ้อย่าถือ ว้าวกระเด็นเลย
หลบหน่อยลูก
หลบเบ้หลบ หลบกันหลบ อ่าปลั๊กไฟ
อะไรพี่
เดี๋ยว
คู่มือ
คู่มือ
เมื่อคืนหนู
เดี๋ยวนี่อะไรอ่ะ
เลย
อันนี้กระกระติกน้ำร้อนอ่ะ
อ๋อกระติกน้ำร้อน
นี่
ว้าว มันไม่สั่งมาสวยมาก
จ้ะ
ว้าว มีมีลายดอกไม้ด้วย
ใช่ค่ะ
มามามานี่
อะไรอะไรอ่ะ
อันที่รองไง ว้าวเฮ้ย ดูข้างใน มันก็จะเป็นอย่างนี้เหรอ
ของกองกลางอ่ะเอามาใช้ก่อนได้ไหม ยืมก่อน